FC อีดอกผู้ชายหล่อเยอะมากหล่อๆล่ำๆดูคนนี้กล้ามเป็นมัดๆเห็นไหม หล่อมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแตนใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้พอดีที่โซโซฟิเทลนะครับ จะมีการจัดงาน pool party ก็พอดีเพื่อนเขาจองโต๊ะไว้นะคะ แล้วก็ <laughs> ขาดคนหารเนาะเพื่อนก็เลยชวนไม่รู้ชวนเพราะอยากชวนหรือว่าชวนเพราะอยากชวนไปหารนะก็จองโต๊ะ VIP ไว้เอ็ดไม่เคยไป pool party ที่โซฟิเทลนะ ก็เดี๋ยวจะ ไปแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ FC ดูกันนะคะ ว่าจะไปปังอลังการขนาดไหนวันนี้ใส่แหวนคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์เอกเอกด้วยนะคะสวยงามมาก
ครับอยู่ Sofitel โซลคืนนี้
คือเขามีเดรสนะว่าเซ็กซี่หรือ elegant แต่กูว่ากู overdress แน่เลยก็เราลองดู ขึ้นมาก็ตื่นเลยอ่ะเพคนเยอะมากเลยอ่ะ บรรยากาศดีเวอร์มาก FC อีดอก ผู้ชายก็ดี คนเยอะมาก ไหวดีมากเลย คือมันปิด3 ทุ่มเอ็ดดี้มาทุ่มหนึ่งแล้ว FC อีดอกผู้ชายหล่อเยอะมากหล่อๆล่ำๆดูคนนี้กล้ามเป็นมัดๆเห็นไหม หล่อมาก เขามี hip hop zone ด้วยว่ะ เฮ้ยเลิศ
Much but this girl mellow. Now in my divine small small one. I know, say she's a people sit down one one. But she feeling insecure, one. 'Cause her friends go they go my life.
มาแช่น้ำสวยๆนะคะ ปาร์ตี้แบบว่าสนุกมากเลยอ่ะซีดูดิ อีดอกมันมาก My friend like you เหรอ My friend like you
Wo bist du Hotel?
มาต่อไฮโซบาร์นะครับ at Sofitel Seoul โอ้ความรักที่เธอที่ใช่ไหม บอกกับฉันไม่ใช่ใจฉันจริง กระเทยเมาแล้ว
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย